ค่ะยูทูบเบอร์บ้านกกอกค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยูทูบเบอร์บ้านลุงพลค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะฝากหน่อย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากช่องด้วยนะคะ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะเฟื่องบุญชู
คนนี้
Channel ค่ะ เฟื่องบุญชู Channel ค่ะ ค่ะค่ะ
จ้ะอันนี้ก็รัชนี
ค่ะ
รัชนี
สวัสดีค่ะ
นั่นแหละก็กลัวคิดถึงก็เลยบอกกลัวคิดถึง
หมวก
นี่หนูนาหนูนาค่ะ
หมวก คนนี้หนูนาหนูนาสองครั้งค่ะ ไม่ใช่หนูนาซาลีน่าค่ะ
หนูนาหนูนาหนูอวบค่ะ
หนู
หนูนาเมียพี่ต่อค่ะเอาเยอะ
หนูนาซาลีน่าตัวปลอม
หนูนาหนูนาค่ะ
หนูนาหนูนาอวบค่ะอันนี้
หนูหนูภาษาไทยแล้วก็หนูนาภาษาอังกฤษตามค่ะหนูนาภาษาไทยหนูนาภาษาอังกฤษค่ะ
ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel ค่ะ
ค่ะ
สาวสุพรรณค่ะนี่ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel
ตุ๊กตาสาว
ค่ะ
สาวสุพรรณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่
เอฟ
ขอบ
ะ
ซีเพื่อน
คุณค่ะ
คุณงานสวยจังเลย
เอฟ ซีเพื่อนให้กำลังใจ
เออใจดีมาก
สวย
ลิปสติกอีแม่คำใสก็ปากแดงเออเขาฝากมาให้
ไม่ต้องซื้อเลย โอ้ ทำไมฝากทำไมมาฝากมาให้ป้าคำใสคนเดียวเนาะ
เต้นรำบ่อยเขาก็ฝากยานวดมาให้ ใครเจ็บขาก็มันเอายานวดกับป้าคำใสนะคะคุณจันยาฝากมาให้
อืม อืม
ใจดีมาก
จ้ะ
ขอบคุณค่ะ คุณพี่จันยา สวัสดีค่ะยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
เพราะเพราะว่าใจดีใจบุญถึงหน้าสวยขึ้นสวยขึ้น
ค่ะ
หน้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
คุณพี่จันยา
ขอบคุณมาก
สวยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ถ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าถ้าใครอยากรวยขอดูมือหน่อยค่ะถ้าใครอยากรวย
เอาเอาทีละคน
ขอดูมือหน่อยเห็นไหมเขาใส่ครบเดี๋ยวเดี๋ยวจะไล่ให้ดู
โอ้ ดูของหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไล่ให้ดู
จะรอทำคิวสงสัยจะไม่ได้ละ
ใส่นิ้วก้อยเงินหอยเงินแขน
จะของน้ำกันปวดยาว
ใส่นิ้วนางสนุกกินสนุกใส่ใส่นิ้วกลางรัดเงินรัดทองไว้ใส่นิ้วสี่มีอำนาจวาสนาใส่อีโปกระเป๋าเงินกระเป๋าทองมิฉะนั้นเราต้องใส่ทุกนิ้วถึงจะรวย
เดี๋ยวสิมือแรกสิได้ใส่มาล่ำตัวนี้
เออ
เสียหานิ้ว
เทวดาจ้าทุกวันพระโอ้
โอ้โห
ใส่เบอร์อะไรก็เอาน้อยน้อยใหญ่ก็จะมาพันพันเอาแล้วก็ใส่ค่ะถ้ามันหลวมก็พัน
นี่ค่ะ พญานาคค่ะพญานาค ใส่พญานาคค่ะ
อันนี้ไม่รู้จัก
อ๋อหนูจะใส่เบอร์
ของ
เบอร์อะไร
อะไร
หนู ของหนูไม่รู้เบอร์อะไร
อ่าเขาดึง
ถ้าเรามาหลมเบอร์นิ้วไหนหนูจะใส่นิ้วนั้น
ของหนูไม่รู้เบอร์อะไร ของของหนูไม่รู้เบอร์อะไรค่ะไม่รู้เบอร์อะไรค่ะ
ถ้ามันหลม มันหลมนิ้วไหนหนูจะใส่นิ้วนั้น
ฉันมีพระด้วยนะคะ มีพระด้วย
โอ้ยอวด
เออ มีพระ
โชคอวดลาภกันดีมากเลยค่ะตอนนี้นะเราจะแบ่งโชคแบ่งลาภไปกันนะคุณคุณพี่จันยานะคะ
เออ
อุ้ยส
เอ๊
โอ้
าธุ
สาธุ
อันนี้ก็
แหวนอะไรก็เอาค่ะ
อันนี้ก็คุณซื้อให้นะคะเนี่ย
อ๋อเหรอ
เนี่ย
ลุงแล้ววันนี้
อืม
ใช่ใช่ใช่ลุงไหม
อันนี้ไม่ใช่ทองนะคะ อันนี้
ลุง
ใช่
ไม่ใช่ทองนะ
ที่ว่าวันนี้จะมีการรำยังไงจริงไหม
มี
แล้วมีอย่าง
มีตอนเย็น
อ่ะให้ใครรำบ้างล่ะ
ค่ะพี่
ฮะ
ลุงใครรำบ้าง
คนมีบุญน่าอีกอยู่
มีสองสามคนเอง
ร้อน
ที่ว่าเป็นทีมไม่มีหรือทีมใหญ่ๆ
ไหนที่ว่าเป็นทีม
ไม่มีวันนี้ไม่มีครับ
จ้ะ
อ๋อไม่มี
ทีมยังไม่ใช่วันนี้ครับ
เขา
อ
มีแต่ยังไม่ใช่วันืนี้
อ๋อ
ม
งั้นของเรา
ของชาวบ้านก่อนค่ะ
เอาของเราเลย
ของเราของเรา
ใช่
ของเราต่างหาก
ของเราเราเช่าชุด
จ้ะ
ไม่ใช่ของเราสามคน
จ้ะ
หมายหมายถึงว่าจะมีทีมใหญ่เป็นร้อยยังไม่ใช่วันนี้
สองคน เออเดี๋ยวจะไปประดันกับเขา
มัน ไม่ไม่ใช่ยูทูบเบอร์ทุกคน
ค่ะ
แล้วก็นำด้วย
วันไหน วันไหนคะ
วันไหน
เมื่อไหร่
ไม่รู้
อ๋อ
เขากำลัง
มีแน่ๆนะคะยูทูบเบอร์ทุกคนในกกอกแต่ว่ายังไม่รู้วัน
แต่แต่วันนี้พวกหนูจะรำ
จะไม่ไม่รู้วันแล้วก็ ค่าหัวก็ประมาณสามร้อย
อืม
นี่แหละ
แต่แต่เราก็รำวันนี้กัน
จ้า
อือฮึ
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยววัน้นี้
ยร้องไห้ถ้าบอกว่าเขาว่าจะมา เอาคลิปอีกโอ้ยป้าคำใสเหนื่อยแล้วไม่อยากร้องไห้ถ้า
แม่หนูจะมาดูชุด
เปิดทีไรก็ร้องไห้เลย
ชุดที่เราทำกันตอนนี้
นี่ค่ะผ้าถุงผ้าฝ้ายสวยๆค่ะ
นี่นะคะเราก็เราก็จะมาดูชุดรำวันนี้กันนะคะ
พันซับเหรอคะนี่ดูเลยค่ะนี่
หนูจะลำพันซับ
หนูเอาไซส์ M
พี่ตุ๊กตาจะลำพันซับพี่เฟื่องจะลำพันซับหนูก็จะลำเก้าร้อย
ไซส์ M ไซส์
ก็นี่
ซับค่ะ
นี่ก็จะรำพันหนึ่งพัน
ไซส์ M ต้อง
ไม่ถึงพันหนูก็จะพันตอนลำนี่แหละค่ะ
ซับนะคะค่ะที่บนไว้นะคะ
พี่พี่เฟื่องตั้งไรบ่
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ตั้งถ่ายไว้เฉยๆไม่ได้ไลฟ์ถ่าย
คิดถึงนะคะคิดถึงนะคะ อันนี้สงสัยจะเองจ้าบ๊ายบายทุกคนนะค
ของหนูเอ็ม
บ๊ายบายค่ะ
ะ
บ๊ายบายค่ะขอบคุณ
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะค
โชคดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์
ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
กดไลค์ให้แน่กดแชร์ให้น้ำกดติดตามพร้อมจ้า
ตาสาวทอง Channel นะคะ บ๊ายบายค่ะ
วันนั้นหนูใส่ไซส์อะไรแม่
ไซส์ L จ้า
ไซส์ L บอก
อันนี้จะเป็น M
สุดผู้ไทยค่ะสุดผู้ไทยสุดกระไดแม่ถ้าขาย แม่ถ้าขายจักบาท
ไทยก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแต่ว่า
พันสอง
อุ้ย ใหญ่มากเลย
ก็เอา ถ้าใหญ่ก็เอาเล็กลงเลยลูก
เอา M แม่ ใหญ่มากลูกยิ่ง
เวลาพวกหนูใส่ล่ำหรือพวกหนูก็ซักมาส่งบ่ค่ะหรือจังได
ใส่บังกรบอไม่ต้องซักก็จะซักเอง
มองไม่ต้องใส่
บ่
ไซส์ M อุ้ยนี่ก็ L แม่
โอ้ยต่ำกล่องแล้ว หนูสองเอ็กซ์
เอาใส่ดูสิถ้ามัน
แอล พี่เฟื่องใส่บังกรแล้วให้ลอง
น่าจะ L นั่นแหละ
คนอะไร
เดี๋ยว ถอดสุดไปลองถอดเกือบ
อ้าวอ้าวถ้าใส่ไซส์
อ้าว
M ไม่มีทางได้เลย
ไม่ได้เอาวางไว้เลย
หนูนี่ใส่ไซส์
นี่กระจก
M
เอาไปวางไว้ค่อยบ่ลักหรอก
นี่
เงินเจ้า
แม่นี่ผ้าถุงหนูที่ว่าเขาซื้อมื้อนั้น
เงินล้าน
จ้า
บ่มีบ่มีบ่มีซับที่แม่ว่าสอง
กระเป๋าเงินล้าน
จ้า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 
ร้อย โอเค
วันนั้นใส่ไซส์อะไร
แล้วตกลงว่าเอ้ยแม่
เราว่าเราอย่างใส่ใส่
ไซส์
L
L
จะถามบอกถามพี่โบดู
ใส่ L บอก
จำได้
อุ้ยทำไมร้อนจังเลย
ไซส์ M
เดี๋ยวสิลองสุดค่ะพี่น้อง มือแรกสีล่ำค่ะ มือล่ำสลองพัน sub ค่ะพัน subscribe พันคนติดตามนะคะผู้พันคนติดตามหนูนายังไม่ถึงนะคะ แต่หนูนาจะลำเพราะใกล้ถึงแล้ว
ก็พอดีบอกว่า
ของหนูนะ
M อันนั้นน่ะบอกว่า L เดี๋ยวจะตีก้นนะเขาจะเอา
เพราะว่า
M ให้ได้ โอ้โห
เขาใส่ไม่ได้หรอก
นมก็เหมือนลูกแตงโมแล้วก็อยากจะเอา M
อายเขา อายเขา
เอาติดดูสิ
ได้แม่ไซส์นี้แหละ
มาลองเสือค่ะ มาลองสุด
เนี่ยไซส์
ไซส์นี้แหละค่ะ
นี
ไซส์
่
L
ก็บอกว่า L เจ้านะ
ไซส์นี้แหละ ป้านมาอยู่นี่อ้วนเอาอ้วน
ไม่ใช่อ้วนหรอกเจ้านะมันไซส์
อ้วนเอาอ้วนเอาไง
L
ตุ๊ตะตุ๊ตะ
มาลองสุดค่ะ
อ้วนจริงนะ
มาแรงสีไส้ล่ำค่ะ
ฉันอ้วนมากเลย
อ้วนเหมือนกัน
จะได้สวยมาก
เมื่อวานเมื่อวานซืนพ่อทักเลย
เขาเขาเขาห้ามเอาเสื้อสีแดงเด้อ
พ่อบอกอ้วน
อะไรแม่
เขาบอกว่าไปบวงสรวงห้ามเอาสีแดง
อ้าวทำไมคนฝรั่งเขาใส่เสื้อสีแดงอะแม่
ไม่รู้
เหรอ
ไม่ใช่เรา
พี่ตุ๊กตาที่ขาตั้งกล้องพี่บอก
เขาสั่งมา
อ๋อจริงเหรอ
ใช่
นี่มันจะได้หรือเอวนะ
ได้
เออเอา ได้ก็ได้
นี่เห็นไหมหุ่นนางงามค่ะ
นะเออเหอ
สวัสดีค่ะบ่ายแก่ๆนี้เรามาอยู่ที่ร้านป้าคำใสนะคะร้านคุณแม่คำใสนะคะ
หน้าเตะจังเลย
มีสามสาวนะคะ
แม่ แม่จะเตะเอาแล้ว
พี่เฟื่องบุญชู Channel พี่ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel แล้วก็หนูนานานะคะสามสาวนี้จะมาลองชุดค่ะ
เออ มันน่ารักนี่นะ
เย็นนี้จะลำฉลอง
หุ่นพอดีเป๊ะเลยไหมเห็นไหม
ฉลอง sub พัน subscribe นะคะ มีผู้ติดตามครบหนึ่งพัน
แล้วก็ไปดูผ้าถุงลูก
หนึ่งพันคนค่ะพี่พี่พี่ตุ๊กตาเพิ่งครบค่ะ พี่เฟื่องบุญชาบุญชูครบมาหลายวันแล้วนะคะ แต่หนูนายังไม่ครบค่ะใกล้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 
ครบเย็นนี้แหละค่ะ
ครบเย็นนี้แหละค่ะ ครบตอนจะลำนี้แหละค่ะครบแน่ๆ
M โอ้อันนั้น L
อันนี้มาทำอะไรกันคะเนี่ย
มานะคะเราจะมาจองชุด
มาลองเสื้อรำอันอันอันครบหนึ่งพัน
จองชุด
อ๋อคนหนึ่งพัน sub
จองชุดลำตอนเย็นนี้ค่ะ
ไอ้แล้วที่ว่าให้ YouTube รำทุกคนนี่มันเกี่ยวกันไหมหรือไม่ใช่
เช่าเช่าเช่านะคะเช่านะคะ เช่ายังไม่มีตังค์
ถามป้าคำใสไหม
เช่าค่ะ
ยังไม่มีตังค์ซื้อ
นี่ป้าคำใสรู้ไหม
ยังไม่มีรายได้
เพราะราคามันหลักพันนะคะ
เขาเขาบอกว่า
ค่ะเช่าไปก่อนค่ะ
เช่าไปก่อน
ไม่ใช่วันนี้นะของ YouTube นะเขาบอกว่าทุกคนเพราะว่ายังยังงบยังไม่
อ๋อเหรอ ถึงว่ายังไม่มีคนพูดเนาะ
เช่าที่โอ้พี่ตุ๊กตาใส่ไซส์อะไรคะ
มี
ไซส์ M ค่ะพอดีเลย
ต้องให้พวกยูทูบรำเหรอแม่
ตุ๊กตาใส่ไซส์ M เหรอคะ
พอดีเลย
S ไหมพี่ S ไหม
มีค่าเหนื่อยให้ด้วย
ไม่ใช่
ใช่ใช่
ไซส์ M
M เหรอคะ
ใช่จะได้ค่าข้าว
แต่ว่าเขาว่า YouTube
แล้ว ทำตรง
ใหญ่ไหมใหญ่ไปไหมไม่ใหญ่เหรอคะ
M ไม่ใหญ่อะ
มีกี่คน
สามหรือห้า
กำลังดี
นี่นะคะ พี่ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel นะคะกำลังลองชุดที่จะรำเย็น
อ๋อทุกคน
เขาก็กำลัง
นี้ค่ะ
ไซส์ M ค่ะ
เป็นชุดภูไทยนะคะ
นี่ค่ะ
แต่ป้าก็ได้ยินแว่วๆเด้อ
ไซส์ M ค่ะพี่ตุ๊กตาเขาหุ่นดีหุ่น slender
สวยไหมคะ
อัน
นะคะ
เราจะได้เตรียมความ
นั้นแหละป้าน่ะนั่นนี่แหละ
หุ่น slender
พร้อมเนาะ
จ้าอันนี้แหละ
หุ่น
L
เข้ากับไซส์หนูนี่แหละน่า
คุณนาย
เอ็ก แอลนะคะนั่น
คุณนายต่างประเทศนะคะ
แล้วเมื่อเช้านี้ทำอะไรนะ
สวยไหม
หุ่นมาดามหุ่น
โอ้เมื่อเช้า
อันนี้ใหญ่ไป
มาดาม
นี้
หุ่นมาดามนะคะไซส์ M พอดีค่ะ
บวงสรวง
สวยสวยงามมากเลยค่ะ
บวงสรวงให้
พี่เฟื่องได้แล้วพี่เฟื่องได้ยัง
ให้ปู่ปาริจิตค่ะเขา
ยัง
พี่เฟื่องได้ชุดไหนนะคะ
แบบว่าป้าคำใสฝันแล้วก็บวงสรวงขอขมาเขา
ที่ลองลองอยู่นี่คือเช่านะคะยังไม่ได้ซื้อค่ะ เพราะว่าชุดละพันกว่านะคะ
และอีกคนหนึ่งเขาก็
แต่ยังไม่มีรายได้เราเช่าไปก่อน
มาบวงสรวงขายที่เขา
ซื้อเดี๋ยวไม่ได้
อ๋อคนที่
ไม่ได้ใช้
ขอเบอร์โทรไปเมื่อวานหรือเปล่า
เช่าไปก่อนเช่าไปก่อน
ใช่บอก
เช่าไปก่อนยังไม่มีรายได้
ที่โทรมาถามเบอร์โทรให้ไงไม่ใช่
เออ
อ๋อมันเป็นของป้าคำใสเองที่ฝัน
เอา เอาเบอร์ใดเจ้า
จ้าที่ที่ฝันแล้วก็แบบว่า มันเกี่ยวกับชัยพลด้วย
พี่เฟื่องเอาเบอร์ใด
เขาบอกว่า
อันนี้น่าจะ
พี่ตุ๊กตาได้เบอร์ M
หายที่พาแม่หนี
อันนี้น่าจะใหญ่มากเลย
หนีขึ้นมา เมืองมนุษย์ไง เออ แล้วก็เขาก็หาแล้วเขาเสียใจมาก
ชุดผู้ไทยจ้าชุดผู้ไทย ร้านป้าคำใสนะคะ
อ๋อพูดถึงเรื่องอดีต
ชุดละพันกว่าบาทนะคะ
จ้าแต่ป้าคำใสก็ไปขอขมาเขาว่าป้าคำใสไม่รู้
อะไรด้วย ชุดละเป็นพันพัน
ว่าอดีตชาติจะเป็นอะไรมาก็ไม่รู้เรื่องเกิดมาก็รู้แต่ชื่อว่า
เพราะถ้าใหญ่
ได้ยัง
มา
ถ้าใหญ่มากมันก็ทำให้เราอ้วน
ฮะ
ถ่าย
มาก
แล้วก็
ค่ะ
ถ่ายให้หน่อยถ่ายภาพนิ่ง
ก็รู้แต่แค่นั้นไม่ได้รู้
ค่ะได้ค่ะ
เต็มตัวนะ
ว่าอดีตไปทำอะไรให้
ได้ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวตอนลำเราจะไม่มีเวลาถ่าย
ใครเสียใจอะไรน่ะ ป้าไม่รู้แต่ว่าเมื่อคืน
ดูนางรำของเรานะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี้ก็
เตรียมตัวแล้วนะคะ
เดี๋ยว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 
อันนี้จะวกวน
ลองชุดเรียบร้อยแล้ว
ฝัน
แต่ไม่
ต่อไป
เรื่อยๆแล้ว
เป็นไรไหม
จะเป็นการเตรียมตัวรำค่ะ
ก็เก็บมาเรื่อยๆ ทีแรกก็คิดว่าตัวเองเป็นบ้า
action สามสี่
ว่า
action โอ้สวยงามค่ะสวยงาม
พูดอะไร
ทีแรกก็คิดว่าตัวเองแบบมีคนเยอะ
พระรามแปดพระรามเก้านะคะ
บ้า
มากก็เลยฝันคิดมากอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
จ้า ก็ป้าคำใสก็ตื่นเช้ามาก็หาแต่ลูกค้า
เอา
ตรงลูกศรตรงลูกศร
ลูกค้า ไม่ได้เคยคิดว่า
ทางนี้เบอร์อะไร
อุ้ย
ก็ปู่ก็
เนาะทางนี้
มันเหม็นอะไรอ่ะ
กราบไหว้อยู่ตลอดแต่ว่า <coughs> มาก็ฝันตอนนั้นก็ฝันว่า
ทางนี้เบอร์อีหยังคะพี่ พี่ทำไมกดไม่ได้
ขึ้นมาก็บอกว่า
ตรงลูกศร
อ๋อพี่เกิดไม่เคยกดได้อยู่ได้แล้วค่ะ
ไม่มีแรงผอมมาก
ได้แล้วได้แล้ว
ไม่มีแรงบอกว่าม
ถ่ายรูปให้พี่ตุ๊กีตาก่อนนะคะ
คนบวงสรวงน่ะยกไปทางนู้น
พี่ตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel แกชอบเก็บรูปเก็บภาพค่ะ
แต่ว่าท่านไม่ได้กิน
เมื่อก่อนเคยเคยเคยเกิดเป็นช่างภาพมาก่อนนะคะ
ของเราไม่ได้เสวยของเราแล้วไม่มีแรง
เลยไม่ได้
อยู่ใต้บาดาลแล้วก็มีอิทธิฤทธิ์มาก
ตอนนี้ก็เลยเป็นช่างภาพอีกครั้งหนึ่งค่ะ เอ้าติดที่เครื่องแป๊บนึงค่ะ
ขึ้นมานี้พอได้กินแล้วก็ท่านมีแรงแล้วแต่ว่า
กดยากเลย
มีคนเอาอะไรไปใส่ที่นู่น
กดไม่ได้เลยพี่ได้แล้วได้แล้ว
ที่ที่นู่นที่นี่เขาบอก
เอา act เลยนะ
แล้วก็บอกว่าให้ไปเอาที่ว่าห้อยๆที่เป็นหัวเป็น
act เลยนะ สามสี่ action
อ๋อที่
นั่นนะ
โอเคขอบคุณ
อ๋อที่เมื่อเช้านี้ที่ลุงกับ
เออพี่เพื่อนก่อนนะคะ
เออ
ป้าถืออยู่
แล้วป้าว่า
อ่ะ โอ้นะคะ
ไม่มี
กุหลาบนางล่ำเฮ้าโอ้ยหมวกกระแดงพี่น้องคือสวยคือใส่สวยแท้
ไม่มีได้ไงก็ค่อยให้เจ้าไปซื้อไงตอนเจ้าทุกข์ยากไม่มี
อุตุ
ป้าดคือใส่คือแท้
เงินน่ะ ก็ค่อยก็ให้เขาบันดล
อุตุเลย
ป้าด
บันดาล
คือคนขาวเนาะคนขาวคือใส่งามเดี๋ยววะ
เจ้าขอเขาห้า
อุตุ อุตุ
รู้ว่าร่างใหญ่แล้วก็ต้อง
ห้าหมื่นเขาไม่ให้ เออแล้ว
เอา
ยืน
ก็
ข้างสู้
แย่งกันดูพี่วันนี้
คุณก็ร้องไห้
ถูก
เจ้าคือใส่งามเดี๋ยวพี่
แล้วฉันก็สงสารก็ไปบันดลจิตบันดล
ใส่งามงาม
อ่ะ
ใจคน
ค่ะแล้ว
อ่ะ
ใจดำคนนั้น
ขาว
อ่ะ
พี่เฟื่องมายืนฟังนี่ดูพี่
ให้เขามาซื้อที่
หันมาหันมา
เฟื่องนะ
ของเจ้า
คือคือแท้
เขาก็กลัวไม่ได้เขาก็ซื้อไปสามแสน
ใส่คือเนาะ
ตอนนั้นก็ดีใจมาก
พี่เฟื่องแกสวยค่ะแกขาว
ทำงานไปสนีย์จะไปเที่ยว
ทางโน้นก็สัมภาษณ์กันไปนะคะ
อ่ะ
หัวหินจะไป
อ่ะ
เขาเจ้าเนี่ยเขาออกออกเจ้าเนี่ยเพราะว่ากันเด้อ
แสดงว่า เนี่ยมีอยู่ที่บ้านป้า
รถจะนี่ก็สัมภาษณ์
หรือว่าหรือว่า
จริง
ป้าอยู่ค่ะ
ซื้อมาใหม่ของ
ไม่ไม่ใช่
อ๋อของที่มีอยู่
นางล่ำเขาอยู่ฟังไหนล่ะนางล่ำเขาอยู่ทางนี้
เออเขาเขาบอกว่ามีอยู่ที่บ้านให้เอามาแล้วก็ให้ชัยพลกับลูกสะใภ้เขาน่ะจับเขาจะเดินผ่าน
ลายเรายังไม่ได้เลยไง
ขอบคุณค่ะทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ
เพราะว่ามี บริวารเขาอยู่ตรงนั้น
บ่ได้อ่านได้บัตรคอมเมนต์กดให้แล้วจ้าว่าซั่นเพิ่นว่า
เขาบอกก็ซื้อมาตั้งนานแล้วเขาบอก
อ่ะ
ป้าคำใสบอกว่าไม่
ถ่ายคู่ให้หน่อย
นางล่ำนางล่ำมาลองสุดค่ะมื้อแลงสิล่ำเด้อพี่น้องมาเบิ่งให้แน่
ไม่ได้ซื้อ ไปดูที่บ้านเมื่อเช้านี้ไปดูก็เห็น
ถ่ายคู่ให้หน่อย
มาเบิ่งให้นี่เด้อมื้อแลงเด้อถ่ายทอดสด
จ้านั่นแหละ ถึงเชื่อก็เลยไปสารภาพว่า
เอาเอาหุ่นลุกไป
ฉลองพัน subscribe ค่ะ
ให้เปิดนาคีรอคอยนาคานาคา
พัน sub ตะไคร้นะคะสับตะไคร้คนละพันต้นพัน
รอคอยนาคี ป้าคำใสบอกว่าจำไม่
ตะไคร้
ต้นแล้ว
ได้
สับตะไคร้
ก็พูดกลับไปกลับมา
หนูน่าได้เก้าร้อยต้นก็สิซับน้ำมูหรอว่ามื้อแลงนี่
แล้วไปหาที่ไหนเพลงนี้
ได้บ่ไรก็ซับหรอวะ
คืนก่อนนะก็ฝันว่าเพลงอันนี้ต้องเปิดให้ได้ถ้าใครมีบุญเปิดได้ถ้าใครไม่มีบุญเปิดไม่ได้
โอ้ งามบ่ลำบ่เหลือเนาะ
ถ้าใครใจ
งามบะล่ำเหลือ
งามโพดงามโพเนาะ
สกปรกเปิดไม่ได้ ก็บอกว่าหนูนาเจ้าก็เป็นคนหนึ่งไปเปิด
พี่ คนขาวได้เปรียบนะชุดสีดำอ่ะ
ใช่แล้ว
ให้
ขึ้น
ชุดสีดำ
เปิดแล้ว
เด่น
คนขาว
บังเอิญไม่
เลย
ได้เปรียบนะ
ไม่ใช่ค่ะ
ขึ้นเด่นเลย
ก็เลยมีกัปตันลำซิ่งเปิด
คนขาวอ่ะ
นี่นะคะ คนขาว ทางโน้นสัมภาษณ์กันไปนะคะ
ผู้ชาย
เสียงเข้ากันก็ไม่ว่ากันเนาะ
ป้าคำใสก็ร้องไห้จน
เดี๋ยวเราก็ไปบ้านหนูเลย
เดี๋ยวของหนูหนูต้องสอง
ร้องไห้บอกว่า
เอ็กซ์ แอล แน่
ถ้าป้าคำใสทำให้ปู่ปริจิต เสียใจหรือว่าช้ำใจก็ขอโทษ
หนูน่าจะสอง เอ็กซ์ แอลนะคะนางรำเราถอดชุดแล้วนะคะถอดคราบแล้ว
เพราะว่าป้าคำใสก็คิดว่าป้า
ร้อนครับ
ว่าที่นางรำ
คำใสไม่ได้ทำ
ใส่
เย็นนี้
อะไร
นานไม่ได้ครับร้อน
ไม่ไม่รู้จักว่า
ตัวเองค่อยมารำค่ำๆได้ไหมมันร้อนนะกลางวันนะ
อดีตชาติล่ะเกิดมาเป็น
ค่ำๆอืม
อืม
อะไรอยู่ที่ไหนอะไรไม่รู้ก็รู้แต่ว่าเกิดบ้านกกอก
ตะวันเริ่มตกดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ำๆก็ได้ค่ำๆก็สวย
อืม
เพราะว่า
ร้อนมาก
ของนายไข่แล้วก็นางลันแค่นั้น
ถ้า ตอนที่แดดมันยังไม่ลง
ส่วนมากคนเกิด
ไม่รู้เลย
ร้อน
มาเราไม่รู้อดีตชาติ
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวเอาไปที่ห้องตัวเองเด้อเราไม่เอาไปหรอก
ก็บอกว่า เจ้าน่ะไปกินผลไม้ชนิดหนึ่งที่ทำ
คุณแม่ติด คุณแม่ติดสัมภาษณ์อยู่
เท่าเท่าโป้มือนี่แหละ
เอาไม้ไปแขวนด้วย
คนอื่นเขาจะเอายัดใส่กระเป๋าไม่กินเขาก็รู้จักว่าเขามาจากไหนอยู่ที่ไหนเออบังเอิญป้าคำใสไปกิน
เดือนนูนานะคะนูนา
ส่วนมากเขาก็จะ
นั้น
หนูนารอลุ้นก่อน
กินทุกคนเลยแหละพอเกิดมาชาติไหนมีใครจำอดีตชาติได้
เดี๋ยวคุณแม่ก็ติดสัมภาษณ์อยู่นะคะ
เนาะ
หรอ
ถ้าถ้าจำได้ก็
เอาเอาหนูนา
เห็นค่ากันเองแล้วล่ะอันนี้ก็จำไม่ได้ก็เลยว่าขอโทษนะคะ
จ้ะ คุณแม่ติดสัมภาษณ์อยู่นะคะดูชมคุณแม่สัมภาษณ์ไปเรื่อยๆก่อนนะมาไปเลือกชุดก่อนนะคะ
ที่ป้าคำใสจำไม่ได้แล้วก็ขอให้เอาโหสิให้ชัยพลและป้าคำใสด้วยที่มาเกิดเป็นมนุษย์นี้เขาบอกว่ามีน้องอยู่คนหนึ่งในความฝันบังเอิญคนนั้นก็โทรมาบอกว่าเออจะช่วยเด้อ
มาพี่ พี่โทพี่เด้อโทษเด้อ
เขาก็โอนเงินมาให้
หนูน่าเบิ่งเลือกชุดกันค่ะ
ก็ทำด้วยกัน
พันห้าเนาะ
เซลสอง เอ็กซ์ แอล ปละ
คนเมื่อวานเนี่ยนะบอกว่า
คิดว่า
คนที่มาขอ
เออ
นี่เด้
แล้วเขาบอ
พัน
อค่ะเด้อ
กว่าเขาจะให้บวงสรวงให้เหมือนกันอะไรสักอย่างเกี่ยวกับพญานาคเนี่ยจะถวายอะไรเนี่ย
ห้า ถวายจ้าถวาย
ส่งไลน์มา
เดี๋ยวไปชาร์จแบตก่อนแบตหมด
ก็ก็เลยทำให้นะ
เดี๋ยวเราก็ต้องไปที่ห้องไปชาร์จแบต
มาพร้อมกันเลย
ใช่เอาเสื้อไปแขวนด้วย
ก็ที่เห็นหน้าเขาก็
เดี๋ยวค่อยตังมาจ่าย
รู้เหมือนว่าสนิทกันมาตั้งนานแล้วล่ะชื่อ
ป้าให้สัมภาษณ์อยู่ก่อน
เอาไม่เอาเครื่องอุปกรณ์อะไรล่ะ
เขา อะไรนะ
เอาไปชาร์จ
ไม่รู้เงินมันอยู่ในไลน์แต่ว่าเมื่อเช้านี้ลูลูรำเก่งเนาะลูลูนี่เคยเรียนรำเหมือนกัน
แบต
ไม่เคยค่ะ
โอ้รำเก่งเนาะ
เออก็บอกว่าลำแทนแม่หน่อย
น้องเหี่ยวด้วย
ตาเอานี่
ที่ว่าลำนาคีนาคาน่ะป้าคำใสว่าไปขอตั้งแต่เช้าว่ายกไว้ก่อนมากลัวเป็นตัวตลกแบบว่าลำธรรมดา
สอง เอ็กซ์แอลเลยค่ะ ลองเลยสอง
เออลำธรรมดาลำก็เขาบอกให้อ้อมอ้อมไปทางลุงพล
เอ็กซ์ แอล
มองเห็นไหมมันมืด
เออก็ลำให้แล้ว
สีสดมากเหรอ
ทำได้แค่นั้นแหละป้าคำใสก็ไม่เก่งเนาะก็เลยมาคิดทบทวนดูมันฝันนะเหมือนจริงเขาก็เดินมาก็ใส่เสื้อสีเขียวแล้วก็
ไหน ไอตัวหนีบ
ไม่ได้ใส่สลาม
ค่ะสำหรับ
เอาตัว
แบบ
คลิปนี้
หนีบไว้
ว่า
ขอจบ
ข้างหลัง
เกนี่แหละ
เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์
ก็ใส่
กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ
กรอบ แล้วก็
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วก็ใส่สร้อย
อุ้ยสอง X
รองเท้าก็ของมิเก
สีนี้ก็มืดอยู่นะ
พี่สอง เอ็กซ์แอล
แต่ว่าเขาก็หล่อมาก
เป็นไง
อยู่ไหน ได้ไหม
อืม ได้
เขาบอกว่า
คนฝันเห็นนี่
ใหญ่หรือเล็กอีกคน
รวมไปหรือเปล่า
รวมไปเหรอคะ
อืม
เอ็กซ์ แอล
มันส่วนมากมันจะมีสีแต่แบบ
ฝัน ครั้งก่อนนู้นน่ะก็เป็น